สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็พบกับหนุ่มบ้านนาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับสำหรับราคาเปิดตลาดมาในวันจันทร์นี้ก็คือราคาก็ยังผันผวนนะครับมีปรับขึ้นและก็ปรับลดลงก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินั่นเองครับสำหรับราคาตรงนี้เป็นราคากลางมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับราคาท้องถิ่นก็จะซื้อขายกันตามแต่ละท้องถิ่นท้องที่ราคาบวกหรือลบก็ขึ้นลงสามบาทนั่นเองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ หกสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สี่สิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น หกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ แปดสิบ บาทยี่สิบสาม สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สี่สิบห้า สตางค์ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเจ็ด บาทยี่สิบสาม สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน แปดสิบสองบาทสามสิบห้า สตางค์วันนี้ปรับตัวลดลง หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเก้าบาทสามสิบห้า สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดบาทยี่สิบหก สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย สี่ สตางค์ราคาท้องถิ่น ห้าสิบห้าบาทยี่สิบหก สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเก้าบาทสิบสาม สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สอง สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทสิบสาม สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบสองบาทสี่ สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สอง สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้าบาทสี่ สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบเจ็ดบาทแปดสิบหก สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สาม สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบสี่บาทแปดสิบหก สตางค์และยางก้อนถ้วยยางเครป สี่สิบบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สอง สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องไปดูการซื้อและการขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มจะปรับขึ้นหรือลงอย่างไรในแต่ละประเทศตลาดเราก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ